อ้าวทำไม ก็ไปส่งไปรษณีย์แล้วก็จะไปแวะซื้อ ข้าวไปให้เตอร์ด้วยเตอร์ยังไม่มีอะไรกิน
ไปไป ไปไปรษณีย์เหรอ
ให้นึกก่อน มันยังนึกไม่ออก
เพราะว่าเขามีส่งไปรษณีย์นี่เจโตน่า
เอา เอ็ม จี โฟร์ ไป เนี่ย เดี๋ยวที่เราวางไว้นี่ละกันไปเอาไว้เช็คหน้าจอด้วย มาทำไมเนี่ยตอนแรกว่าจะแวะไปเลยเอาขนมให้เขาไปแวะเอากาแฟ
อ๋อ
พี่เต๋อจะไปก่อนเหรอ
เอองานที่เก็บเลย
อ๋อ
มีชมพู่อยู่ในรถนะ
หนูรีบเคลียร์อันนี้ก่อน
สวัสดี
ดูตามป้ายแดงก่อน
เออ ทำไมมันทอนต้อง
วุ่นวายแล้วเนี่ยเบื่อ
หมา
เออยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เอา
เหนื่อยอ่ะ
ไปดีกว่า
อ่ะ ฮะ
ไปฟอร์ดตั้งใจไปฟอร์ด
แต่เขาเอาหนมมาให้พวกเราไง
มีชมพู่อยู่ในรถด้วยแหละ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ให้พี่แพรก่อน
รวมแล้ว
เราไม่มี ม็อบวันนี้ไม่ได้ม็อบ
ไอ้เมย์นี่มันเสียงดังจริงๆนะ
เสียงดัง เพื่อนคุณนกเขาเสร็จยังอ่ะ
นะ
เขาจะส่งไปรษณีย์อ่ะเราจะได้ไปกันแล้ว
อันนี้เรียบร้อยไหมครับคุณนก ผมก็เลยว่าไม่รู้ว่าจะ
นี่คือยังไม่ได้ลงอะไรใช่ไหม ใช่ปะ
เออจะปิดเสียงเราจะลงแล้วเนี่ย
ถ้าเขาใช้นั่นล่ะ
เอาวางไว้ตรงนี้
มันจะจะได้ไหมครับ
ไม่คือไม่กล้าพูดอะไรเลยเพราะว่าไม่รู้ ไม่อยากเรื่อง
แล้ว